อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น เจ้าแก้วสยามนะครับเจ้าแก้วสยามอายุ2ปีนะครับอายุ2ปีก็เป็นพ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งนะสำหรับควายเผือกใหญ่ยักษ์นะครับตอนนี้อายุ2ปีเขาใหญ่นะฮะแข้งขาใหญ่ลำตัวยาวนะครับตัวนี้จะเป็นลูกของแก้วฟ้านะครับ เป็นลูกของแก้วฟ้าแม่จะเป็นสายดาวเหนือนะครับก็เป็นสายแก้วฟ้าบวกกับสายดาวเหนือก็จะเนื้อหนังนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ ท้ายดีนะฮะตัวนี้ก็น่าจับตาอีกตัวหนึ่งสำหรับ เจ้าแก้วสยามพ่อพันธุ์ของปิยรัตน์ฟาร์มนะฮะหรือเสียเก๋นะครับพ่อพันธุ์ในอนาคตตัวนี้นะฮะก็ตอนนี้ได้ยินข่าวว่าก็ เริ่มจะรีดน้ำเชื้อแล้วนะครับเปิดผสมนะครับตัวนี้ก็อายุยังน้อยอยู่นะฮะ ขนาด2ปีนะครับเขาใหญ่มากนะครับหน้าสวยหน้าหล่อนะครับคมก็ฝากเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับสายเผือกนะครับที่จะไปปรับ ให้สวยขึ้นนะครับเจ้าแก้วสยามนะครับก็น้ำเชื้อมีราคาไหมฮะ น้ำเชื้อก็กำลังทดสอบอยู่นะฮะจะมีเร็วๆนี้เดี๋ยวแจ้งไปในทางเฟซอีกทีหนึ่งนะครับก็พ่อแม่พี่น้องก็สามารถติดตามน้ำเชื้อได้หรือติดตามจะไปผสมจริงได้นะฮะที่ปิยรัตน์ฟาร์มนะครับ ชัยนาทนะครับหรือเสียเก๋ของเรานะฮะคนผอมๆไม่ใช่นะต้องอ้วนๆนะฮะสมบูรณ์นะฮะใช่เลยนะครับไปทักได้เลยนะครับที่เต็นท์ปิยรัตน์ฟาร์มก็ฝาก